วันนี้เอลิก้าก็มาถ่ายละครนะคะ
สวัสดีค่ะสาววรรณสานะคะ วันนี้นะคะก็บอกเลยว่าโอ้โหแต่งเต็มยศมากๆ
สูตรลับฉบับวังนาคี
ชั่นป่าสนุกสนานมากเลยนะคะ
มนต์ใดคือมหาเสน่ห์นาคี ให้อวยรักนี้ไหลลงทั้งโลกา ขอพญานาคี บารมีแห่งเมืองนาคา บุญพร แห่งเสน่หา สถิตชั้นฟ้า ไหล ลงบาดาล